ลด
ค่าใช้จ่าย
จากประเด็นที่บอกว่าทำยังไงจะรวย
ทำไมจะรวยขึ้นมันเลยเกิดปุ๋ยนี้ขึ้นมานี่ไงครับ
เอา นะครับยังไม่เพิ่มรายได้เราต้องลดรายจ่ายก่อนนะครับ
นะฮะ ครับแล้วเดี๋ยว step ตัดไปเนี่ยไอ้เรื่องโรงสีชุมชนอะไรจะตามมานะครับ
ใช่ครับนะครับขออนุญาตพักเบรกก่อนครับเดี๋ยวเจอกันในเบรกที่2ครับ ครับกลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการนินทาเมืองไทยวันนี้นะครับขอบคุณผลิตภัณฑ์ ND เพื่อสุขภาพนะครับขอบคุณน้ำดื่มมิสดีนะครับสปอนเซอร์ประจำรายการที่ทำให้เราได้เจอกันในรายการนินทาเมืองไทยนะครับยังเจอกันทุกคืนวันเสาร์อาทิตย์ 20 นาฬิกาโดยประมาณจนถึง 21 นาฬิกานะฮะโดยประมาณเอา
เมื่อกี้เบรกแรกเนี่ยรู้สึกว่าแบบเขาติงกันโอ้โหโฆษณาหมดเลย
ครับ ไม่ใช่เลย
ลองฟังดีๆนะฮะ
ไม่หมดนะครับคือโฆษณาส่วนโฆษณาแต่ว่านี่คือขบวนการต่อสู้
ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพร ND ไม่ว่าจะเป็นจิวเจิ้งปลาเหวยเจียวหนัง
ครับ ครับ
น้ำดื่มมิสทั้งหมดนี่นะฮะ
ครับ
ที่คุณใช้ไปเนี่ยกำไรส่วนหนึ่งเนี่ยเขามาบำรุงสถานีเขามาบำรุง วิทยุชุมชนเพื่อเป็นกระบอกเสียงให้ประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นตรงนี้ถามว่าโฆษณานี่ค้าขายอย่างเดียวเหมือนสังคมอมาตย์ไหม
ครับ ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่นะครับ
ยกตัวอย่างง่ายๆคุณโด่งถ้าบ้านเมืองเรามีประชาธิปไตยประชาชนทำมาหากินได้อย่างปกติ
ครับ
สินค้าตระกูลมิตรดีจะมีวางจำหน่ายไหมไม่มียังไงก็ไม่มีแต่สภาพที่มันเกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้สิครับมันทำให้เกิดการผลักดันเกิดช่องสี่เนี่ยเพราะว่าคือช่องในการต่อสู้ในระบอบประชาธิปไตยเกิดสินค้าของคนเสื้อแดงเพื่อการต่อสู้เนี่ย
มันไม่จำเป็นนะไม่จำเป็น นะฮะ ครับ ครับและนี่เสื้อแดงผลิตหมดนะ
นี่ฮะ ใช่ฮะ
อันนี้เขาเสื้อแดงนะโรงงานก็เสื้อแดงคนคิดก็เป็นเสื้อแดง
ใช่ครับ อืม ครับ
คนขายตอนนี้เป็นเสื้อแดง
ครับคนซื้อไม่แดงก็ได้ซื้อมาว่าท้าทายกัน
นะฮะ ก็เป็น ไม่แดงก็ได้นะ แต่ตอนนี้บอกเสื้อแดงก่อน
นะ เรารวยก่อน
นะฮะ แต่เสื้อสีอื่นมา1,200นะ
<laughs> ใส่
ไม่รู้
สั่งซื้อแล้ววงเล็บเสื้อแดงเลย
ตอนนี้ออกช่องนี้ก็เสื้อแดงเขาดูไง
ใช่ใช่ครับ
นะเสื้อสีอื่นมาตอนหลังก็1,200แล้วอาจจะขึ้นไปกว่านี้ไม่รู้แล้วแต่โรงงานผลิตเขานะฮะแต่ตอนนี้ก็ให้ราคามาแค่นี้
ครับ อืม
เราก็ว่ากันไป โดยเฉพาะตัวนี้เนี่ยหนักเลยเนี่ยที่เมื่อกี้ถ้าพูดเข้าใจนะโครงสร้างนี่ชนะแพ้อยู่ตรงนี้เลยนะเพราะหลักของอามาตย์ทุกวันนี้คุณเมื่อกี้คุณก็รู้อยู่แล้วเขาเอากำไรจากชาวนามาเท่าไหร่
ครับเขาคุมเศรษฐกิจเขาคุมชีวิตชาวนาเกษตรกรเต็มหลัก
นะครับ คุมได้ยังไงครับบิว่า
เมล็ดพันธุ์
คุณเอางี้
ไปหมดเลยเมล็ดพันธุ์ปุ๋ย
เมล็ดพันธุ์ของเขา ปุ๋ย
โรงสี
ก็คนซื้อ
ผลิต คนซื้อ
คนขาย
ครบวงจรเลย
รวมตัวกันอยู่ที่ธนาคารแห่งหนึ่ง
ธนาคารแถวสีลมนะสำนักงานใหญ่
ราคาปุ๋ยเขาก็หัวกันกำหนด
ครับ
1,400มันไม่ต้องขายขนาดนั้นหรอกนะฮะ
อืม
ราคาซื้อเขาก็รวมหัวกำหนดชาวนาอยู่ตรงกลางเสร็จแล้วไปกู้ใครอะชาวนาเป็นหนี้อะ
ครับ อืม ครับ ก็ธนาคารไง
นะฮะก็นี่แหละต่อไปนี้ก็จะได้ หมดฮะตัดท่อน้ำเลี้ยงอามาต
ที่จริงขอบคุณทั้งนายกทักษิณนะ
ครับ
วาง concept ในการสู้กับอำมาตย์ นะทางการเมืองก็สู้ไป
รัฐบาลเขาจำนำข้าวไปแล้ว
ทางการเมืองก็ส่งรัฐบาลปูไป
นะจำนำข้าว
แต่ทางประชาชนเนี่ยทางการบ้านเราเนี่ย
ข้างล่าง ลดค่าใช้จ่ายี่
น คือจำเป็น
นะลดค่าใช้จ่ายลงไป
นะ ใช่ไหมเรายืนได้ประชาชนยืนได้
แล้วเลิกทีเลิกใช้ปุ๋ยที่ว่านั้นสักทีฮะ
การเมืองก็ ครับ
มันจะเป็นอะไรที่ผมว่า ไม่มีอนาคตอ่ะ
อืม
คุณยิ่งใช้ยิ่งเพิ่มแต่อันนี้ผมบอกเลยนะผมขายอนาคตเนี่ย
อืม
อนาคตเนี่ยแบรนด์นี้มันจะหายไปเรื่อยๆเพราะยอดขายมันจะลดลงเรื่อยๆ
ครับ ครับ
เพราะคุณใช้แล้วอนาคตคุณไม่ต้องใช้เยอะแล้ว ดินมันดีแล้ว
สิ่งที่
แล้วคุณจะไปซื้อปุ๋ยคอกละทีนี้นึกออกไหมเพิ่มอาหารให้ดินครับ
สิ่ง ปุ๋ยอะไรก็ได้ครับเพราะว่าดินดีแล้ว นะ
ครับ
เอาไว้แค่ว่าถ้าตอนนี้สั่งมาแล้วยังไม่ได้ของต้องขออภัยนะฮะไม่ทันแน่ๆผลิตไม่ทัน
เอามี น้อยจริงล็อตแรกนะฮะ
ครับ
รีบกันก่อน
มาเมื่อกี้พูดถึงกลุ่มหนึ่งนะฮะที่มันครอบครองเศรษฐกิจครอบครองธุรกิจอยู่ก็ที่โน่นที่แบงก์
ครับ ครับ
ก็มีอีกกลุ่มนะฮะคุณโดง
กลุ่มไหนฮะ
ไอ้กลุ่มที่มาป่วนนะสภา
ไอ้พวกนี้ประเทศเจริญก็ไม่ค่อยชอบฮะ
นะ ไอ้พวกป่วนสภานะเอ๊ะทำไมมันมีปุ่มอะไรนะครับก็ต้องบอกว่านะฮะรัฐสภานะครับจะเปิดสมัยวิสามัญตั้งแต่วันที่1นะสัปดาห์หน้าเนี่ยเปิดละนะเปิดประชุมตอนนี้ปัญหามันคือตอนนี้มีข่าวนะครับว่าจะมีกลุ่มนะหนังสือพิมพ์มติชนครับขึ้นปก ฉบับสุดสัปดาห์ล่าสุดไว้นะครับฝันสุดท้ายเจ้าชายแช่แข็งนะฮะใช้ชื่อตัวนี้ใช้คอนเซปต์ตัวนี้กลุ่มนี้นี่เองนะฮะจะมีกลุ่มเสนาธิการร่วมเขาบอกอย่างนั้นนะครับเสนาธิการร่วมกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณอันนี้ตามนี้นะที่เขาตั้งโจทย์ไว้ให้นะหน้าปกมติชนนะครับก็เชิญมาให้เลย5คนกลุ่มเสนาธิการนะครับ5คน ตัวเล็กๆถ้าดูนะฮะเดี๋ยวเอาภาพขึ้นมาดูก็ได้นะฮะผู้หน้าปกนะฮะ5คนนะยกมือชโยโหหิ้วกันแล้วนะ5คนแต่ว่าเบื้องหลังสิครับเราจะเห็นประดาน้ำคนหนึ่งนะครับดำน้ำอยู่นะฮะบุ้ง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 อยู่นะฮะสันนิษฐานว่าประดาน้ำคนนี้นะครับยกมือ5นิ้วด้วยนะฮะมันหมายถึง5คนนี้แหละครับแต่ว่าภาพดำน้ำสันนิษฐานว่าจะอพยพมาจากเขาใหญ่เที่ยงนะคุณโด่งคนนี้นะฮะ
เดี๋ยวทำไมคุณถึงคิดว่าเป็นเขายายเที่ยง
ลงจากเขา มันมีข่าวต่อเนื่องอะสิกำลังเดี๋ยวเราโยงนี้แล้วเดี๋ยวเราโยงข่าวได้นะฮะ
เออ อ่า อ่าอ่าฮะฮะฮะ
โยงข่าวได้5คนนะครับที่มีภาพจากปกมติชนนะครับ
ห้าคนเนี่ยนะจากภาพปกของมติชนเนี่ยห้าคนนี้คุณรู้จัก
ครับ
แต่ไอ้ที่ดำน้ำที่มติชนก็ตั้งใจใส่ลงไปข้างหลังเนี่ย
กับ
แล้วก็เอาหน้ากากประดาน้ำมาบังหน้าไว้เนี่ยนะฮะสกรีนไว้ไม่ให้เห็นว่าเป็นใครเนี่ย
กับ
ก็คือนัยยะว่าข้างใครอยู่เบื้องหลังใช่ไหมที่ดำน้ำอยู่ไม่ยอมโผล่สักทีเนี่ย
ครับ
นะครับ ก็มีคำถามแหละว่าใคร
ใคร
แต่คุณบอกว่าไงนะ
<laughs> น่าจะเป็นบุรุษหนึ่งที่อพยพมาจากเขาเยเที่ยง
อพยพเลยเพราะบ้านโดนยึด
<laughs> ต่อมลายทำงานแวบหนึ่งก็คือใช่ถ้าที่จริงถ้ากฎหมายบ้านเมืองปกติอ่ะไม่มาดำน้ำอยู่นี่หรอกครับอาจจะอยู่แถวเรือนจำ
ป่าไม้ก็ยึดป่าไม้ก็ยึดเอา ครับ อืม
นะเพราะว่าครอบครองเขตป่าสงวนชั้นหนึ่งอ่ะชั้นหนึ่งเอ
อืมใช่
สุดยอดของป่าสงวนแล้วนั่งลอยหน้าลอยตาพานักข่าวไปทำข่าว
นะฮะ ครับ
พาศิลปินไปจัดงานคอนเสิร์ตเพื่อรักษาพื้นป่าแต่กูยึดป่ากูยึดภูเขา
ครับ ฮะ ครับ
เท่
อืม
<laughs> <laughs> นะ5 คนที่กำลังจะป่วนสภาไทยคราวนี้นะครับถ้าดูรายชื่อนะ มี พลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณนะครับพลเอก ชูเกียรติตันสุวัฒน์พลเอกวัชระฤทธาคณีนะครับคุณพิเชษฐ์พัฒนาโชติแล้วก็คุณไทยกรพลสุวรรณนะ5เสนาธิการ
ห้าคนนี้
ครับ
ชื่อมันก็ไม่ได้ใหม่อะไรนะก็วนเวียนกันอยู่เพียงแต่ว่า
ครับ 3 คนแรกทหาร
ครับ ทหารครับ
2 คนหลังเป็นพลเรือนนะครับคุณพิเชษฐ์พัฒนาโชตินี่ก็สสหรือสวเก่าๆนะครับคุณไทยกรพลสุวรรณก็คือประชาชนที่เคลื่อนไหวทางด้านแนวการเมือง3
ครับ
คนนั้นนะครับชื่ออาจจะไม่คุ้นนะครับสำหรับคนที่อยู่นอกวงนะครับแต่ว่าบรรดาโต๊ะเถื่อนหรือทีมงานสนามม้า ยกวงเล็บหนังเลิ้งรู้จักกันดีฮะ
ครับ รู้จักดีฮะพวกนี้เขารวมกันอยู่ที่นั่นใช่ไหม
รู้จักกันดี ใช่ครับ
ฮะ
คือประชุมกันเกือบทุกวันนะครับจะคุยกันเรื่องส่วนใหญ่ก็จะมาตัวโน้นดีคอกนี้ใช้ได้
อืม
นะครับนานๆทีจะคุยเรื่องบ้านเมืองอย่างเงี้ยโผล่มาแล้วนะ
อืมอืม
คือถ้าทีมงานชุดนี้ประชุมกันนะครับส่วนใหญ่จะคุยกันเรื่องม้าที่แข่ง
อืม
นะเรื่องวงจรวัฏจักรของสนามม้าเนี่ยมันน่าสนใจคุณโด่งว่าทำไม
เอางี้ผมถามคุณคำถามสั้นๆ
ครับ
คุณคิดว่าม็อบนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาไหมมันจะมีพลังหรือว่ามันจะเอาจริงเอาจังกับรัฐบาลจนกระทั่งโค่นได้อย่างที่พูดไหม
คืออำนาจโค่นโดยตรงคงไม่ได้คุณโด่ง
อืม
เราถ้ายกตัวอย่างกลุ่มนี้มันน่าจะเป็นแพทย์ พวกยุงลายฮะมันจะทำให้เกิดเชื้อโรคได้
แค่นั้น
ครับ
พอเชื้อ
ครับพอเชื้อทำให้เกิดอะไรได้เท่านั้นเอง
แล้วมันจะโยงยังไงกับที่เขาอยู่สนามม้าครับ
นะครับ คืออันว่าจริงๆเนี่ยนะฮะกลุ่มเนี้ยนะฮะเราพูดถึงกลุ่มนายทหารหรือกลุ่มประชาชนพลเรือนอะไรก็แต่นะในสภาพปกติวันธรรมดา เขาก็คุยกันเรื่องข่าวการม้านั่นแหละนะ
แล้วทำไมอยู่ดีๆกลุ่มนี้เขาถึงได้ขยับมายุ่งการเมือง
อ๋อจริงๆแล้วต้องอย่างนี้ก่อนครับ
เออเอา
เหตุเกิดที่สนามม้าก่อน
อ่าฮะ
ทำไมสนามม้านางเลิ้งซึ่งเขาบอกว่าเป็นแหล่งอบายมุขนะคุณโด่ง
อ่าฮะ
ทำไมมันมีที่กลางเมืองได้ล่ะ
เอา ก็นี่ไงมัน
แปลกไหม
ประเทศทุยแลนด์ก็เป็นอย่างนี้ <laughs> เป็นเรื่องปกติ
ทุกคนประท้วงให้มันย้ายอะไรไม่มีทางครับ
ตรงนั้นควรจะเป็นสวนสาธารณะจะมีประโยชน์ที่สุด
จะเป็นอะไรก็ได้ครับยกเว้นสนามม้าเพราะว่ามันตรงนั้นมันไกลใจกลางเมืองนะครับเข้าออกรถติดมีการคมนาคมเดือดร้อนตอนนี้ว่า
อืม ก็ในเมื่อบอกว่าการพนันผิดกฎหมาย
ไม่ผิดนะครับสนามม้านางเลิ้งถ้าพูดถึงสนามม้าคือแหล่งการพนันที่ถูกกฎหมายนะครับแหล่งใหญ่รองจาก รัฐบาลลอตเตอรี่
อืม
นะฮะให้อนุญาตที่ให้เล่นการพนันได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย
อ่า
นะที่นี่เองนะฮะเวลา จุดประสงค์ของการตั้งสนามม้านางเลิ้งสนามม้า
อืม อืม
เพื่อเพาะบำรุงพันธุ์ม้าคุณโดง
ครับ
ไว้ใช้ในยามศึกสงคราม
ครับแล้วตอนนี้เราไม่ต้องใช้ม้าแล้วอ่ะคุณ
เนอะ ใช้ทำอะไรล่ะครับสงคราม
เออ นะฮะ
นะแค่แบบจริงๆอันนี้คือเพาะบำรุงพันธุ์ม้า
เออ
นะเนี่ยคือการจัดตั้งที่ทุกวันนี้มันยังอยู่นะ
เป็นศูนย์พัฒนาพันธุ์ม้า
ครับ
ให้ม้าวิ่งไปเรื่อย
เพื่อคัดเอาม้าที่แข็งแกร่งแข็งแรงเอาไว้สู้ ยามสู้รบจับศึกอย่างเงี้ยสมมุติว่ายังถือหอกถือดาบอยู่นะม้ามันต้องแข็งแรงไง
อ๋อ อ่า แต่บางทีม้าก็อาจต้องใช้นะสมัยนี้ขนส่งบ้างอะไรบ้างในพื้นที่กันดารแต่ใช้ไม่กี่ตัวหรอก
กับ อัน ไม่ใช่
อ่า
มันก็ต้องเป็นม้าท้องถิ่นม้าภูเขาก็ต้องตัว
อืมแต่ขณะนี้ยังมีอยู่เพื่อบำรุงประชาชน
ยังมีอยู่ บำรุงพันม้าอันนี้
ที่ไปเล่น
ที่ยังอยู่นะฮะ
<laughs> เดี๋ยวบำรุงม้าหรือบำรุงไอ้คนข้างบนที่มันเล่นอยู่
แต่ ปัญหาอย่างนี้สิคุณโด่งปัญหาว่าทำไมมันย้ายไม่ได้น่าสนใจจัง
เออทำไมอ่ะทำไม
ทุกครั้งที่มีการย้ายเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับการเมืองทุกครั้ง
อืม อืม
มีการทำเรื่องขอร้องไปที่สภาไปถึงที่นายกไปที่รัฐบาลไปถึงพรรคการเมืองทั้งหลาย
อืม อืม อืมอืม
นะฮะ บางทีถ้าคุยเรื่องการเมืองมันจะผ่านได้ยังไงครับ
ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน
ที่สนามม้าต้องบอกว่า
ทำไมไม่ผ่านฮะ
สมาชิกพรรคแทบทุกพรรค
อืม
จะมีชื่อเป็นเจ้าของคอกม้า
อ๋อเหรอฮะ
เป็นมีชื่อเจ้าของคอกม้า
เออ
จะมีม้ากี่ตัวในคอกก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม
ที่พูดนี่ไม่ใช่เฉพาะพรรคฝ่ายค้านหรือรัฐบาลเกือบทุกพรรคครับ
อืมอืม อืมอืมนะฮะ
เกือบจะมีทุกพรรค
อืมอ้าวแล้วทำไมเขาต้องไปยุ่งอย่างนั้น
สันนิษฐานนะสันนิษฐานว่า
เออ
คล้ายๆเราซื้อลอตเตอรี่อะคุณโด่ง
อืม
ถ้าเราซื้อลอตเตอรี่ถูก เอาใบถูกไปขึ้นเงินกองสลากถูกไหม
อ่า
แล้วกองสลากก็จะจ่ายเงินเรามาถูกไหมฮะ
ถูกต้อง
เวลาเราจะทำบัญชีเราก็บอกรับเงินจากกองสลากมา
อ๋อฮะ
เรามีหลักฐานไหมฮะเราจะไปยื่นกองสลากเท่าไหร่
ฮะ
แล้วก็รับเงินมาเอาเป็นเงินสดเข้าวันนี้ถูกแทงม้าแทงหวยถูก
อ๋อฮะ อ๋อครับ
300,000 เอาลงบัญชีมีเงิน 300,000 อยู่ๆเงินในบัญชีหายไป7
ครับ
ล้านแทงม้าไม่ถูก7 ล้านถูกไหมเป็นไปได้
เอออะไรอย่างนี้อ๋อ
ครับนี่คือแหล่งฟอกเงินที่ถูกกฎหมาย
คือหมายความว่าไปหัวกันคุยกันตรงนั้น
ที่สนามม้า ครับ
สมมุติเงินผมเข้ามาละคุณช่วยซื้อเสียงคุณอย่างนู้นอย่างนี้
ครับ
เอาเงินนี้ถ้ามันเข้ากระเป๋ามาปปชเล่นตายเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าให้สนามม้าตีว่า ฉันได้เงินจากสนามม้ามา
ก็ แทงม้าถูกครับแทงม้าถูก
อืม ก็เรียกว่าเป็นที่ฟอกเงินของนักการเมืองชั่ว
อาจจะดีๆก็ได้
ๆบัตโถดีๆจะไปฟอกทำไมฮะเงิน
ก็ผมเห็นพระคนดีเยอะแยะไง <laughs> ไอ้กลุ่
<laughs> โดยเฉพาะคนดีมาก
มเนี้ย กลุ่มเนี้ยที่เขาบอกเขาจะไล่คนชั่วเนี่ยพวกเนี้ยอยู่ในนี้
ๆเออ ไม่ถ้างั้นไม่ใช่แค่นักการเมืองสิคุณถ้าฟอกเงินอย่างเงี้ย
อ๋ออยู่ครบวงจรครับทุกวงจร
นะฮะทั้งพ่อค้าประชาชนไอ้พวก
พ่อค้าข้าวนามสกุลพืชผลเกษตรธัญญะข้าวสารอะไรเนี่ยอยู่ในนี้ทั้งนั้น
ฟอกซะงั้น
ครับ
เงินทางนี้จะโอนให้แบงก์อันนั้น
ครับ
อย่างนี้เดี๋ยวจะปปชสอบ
อยู่ในนี้แหละ
ก็แทงมาซะ ไม่ต้องแทง แต่ได้
มีครั้งหนึ่งจำได้ไหมครับที่
มีบินออกมาเสร็จ
พลตรีขนัน พลตรีขนันสนั่นขจรประสาท
อืม
นะครับที่พูดถึงโดนเว้นวรรค5 ปีนะฮะ ขออภัยต้องเอ่ยอ้างเพราะว่าคุณขนันขจรประสาทนะครับ
อ่า ครับ
มีคอกม้าอยู่ที่สนาม
เออเออฮะฮะ
มีคอกม้าด้วยนะครับเพราะว่าตอนนั้นนะคือทำเรื่องเงินนะ
อืมอืม
ตอนนี้ไปพลาดว่าไปกู้เงิน
แต่คุณไม่ได้บอกคุณสนั่นฟอกเงินนะอ่า
ไม่ใช่ฮะผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าคุณสนั่น
ยกอย่างเฉย
<laughs> คุณสนั่นขจรประสาทเนี่ยนะ
<laughs> อ่าอ่าฮะ